Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content where you are, but it hurts like hell.
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็หากคุณผู้ชมได้ยินเสียงแบบนี้คุณผู้ชมคงจะรู้ใช่ไหมครับว่า เกมนี้นั้นไม่เหมาะสำหรับสตรีและเด็กมีครรภ์เอ้ย มันต้องเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ใช่เหรอวะเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเสียงหลุด นะครับก็เป็นเกมสยองขวัญนะฮะมุกเดิมก็คือใครไม่มีขวัญที่หัวเนี่ยก็จะไม่สยองนะครับเอากลัว <laughs> เฮ้ยทำไมตัวมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมันง่ำๆขึ้นมาเฉยเลย นะฮะก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็กลับพบกับรายการ SKztv นะฮะหรือ SkizzTV ก็เนื่องในโอกาสเอ่อสองแสน Subscribe นะครับ สองแสน Subscribe เลยนะเว้ยสองแสนนะฮะขอบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะผู้หญิงผู้ชายและผู้สาวหน้ามนนะแล้วก็น้องหมาข้างบ้านนะครับที่คอยหอนส่งเสียงให้ผมรำคาญนะฮะโอเคนะครับก็นะคงจะต้องมาซับน้ำตาแทนนะซับน้ำตา <laughs> ซับน้ำตาในเกมนี้นะ Five Nights with Freddy Five Nights at Freddy สองนะฮะโอ้โห ก็ใครยังไม่เคยดูภาคแรกเนี่ยก็เอ่อไปดูของผมนะครับนะย้อนกลับไปดูภาคแรกกันสักหน่อยนะฮะหรือใครดูแล้วก็อยากดูอีกก็ได้นะครับคลิกเข้าไปสัก สองสาม วิวอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเค นะก็อยู่ที่ทำงานที่เดิมนะ โอ้ย เกมก็มีเนื้อหาอยู่ว่าเราต้องมาทำงานในที่ที่หนึ่งนะต้องอยู่ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตีห้าเอ้ยหกโมงเช้า แล้วโทรศัพท์นี่มาอีกแล้ว สวัสดีครับ
ควยคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าท่านต้องการรุ่นเล็กสั้นขยันซอยกดหนึ่ง
<laughs>
หลังเร็วไร้ลีลากดสอง
หลักเร็วแล้วยังไร้ลีลาอีก
สูงชะลูดตูดปลิ้นลิ้นพลิ้วกดสาม
<laughs> โอ้ย โอเคนะก็เสียง call center ในตำนาน <laughs> โอ้นี่อะไรนี่กด control เพื่อเปิดไฟฉายอ่ะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย มีหลายห้องเหมือนเดิมอีกอะ อันนี้อะไรเนี่ยมีห้องกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย แล้วมัน <laughs> โหแล้วภาคนี้มันไม่มีประตูเหรอวะ มันมีแต่ท่อ เยเด้ โอ้โห สวยนะฮะแล้วนี่มาป้ายเฉลิมฉลองแล้วเนี่ย celebrate โอ้เป็นคุณอันโดแห่งป่า คุณอันโดแห่งป่า เอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยใส่ใส่หมวกนี่ต้องรออะไรฮะ โอ้โห อุ้ยตกใจ ห้องไหนเมื่อกี้ โอ้ห้องนี้มีเสียงสวรรค์ โอ้ยทำไมต้องมาเล่นเกมนี้ด้วยเนี่ย คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับก็ ยังไงก็ต้องมาเล่นนะฮะเพราะว่าเอ่อ subscribe นี่สองแสนนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โคตรเยอะนะโคตรเยอะสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามก็ hello นะ say hello กับทุกคนนะครับก็สวัสดีอุ้ย มันหายไปไหนหรือคิดไปเอง นะก็ hello กับทุกท่านนะที่เข้ามาใหม่นะ ดูในห้องนี่มีแต่สายพรุงพลังนะแล้วก็มีอะไรกันเนี่ยมีพัดลมโง่ๆตัวหนึ่งนะก็แล้วมีกระดาษอะไรไม่รู้นะน่าจะเก็บทำคราบน้ำแฟบอะไรอย่างเงี้ยน้ำแฟบ นะน้ำซักผ้า แล้วดูทีวีมันโอ้ยทีวีรุ่นพระแสงอะไรเนี่ย แล้วนี่อะไรวะเปิดไฟอ่ะรู้สึกมันน่ากลัวมันประตูก็ไม่มีจะต้องทำยังไงวะ ต้องเอาหมวกมาคุมเหรอ โอ้ยนั่นเป็นเกมที่ผมรู้สึกกดดันที่สุดแล้วครับนะเกมบ้านี่คือแรกคงไม่มีอะไรหรอกมั้งแน่ อ่าคุมหัวแล้วจะคุมตอนไหนวะ <laughs> ถ้าเป็นเออภาคแรกอุ้ย เฮ้ย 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 เอาหายไปตัวหนึ่งฮะ ไอตัวไอตัวฟ้าหายไปแล้ว อุ้ยแถวบ้านเลยชิบหาย ชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายครับ โอ้ยเต็ม <laughs> เต็มหน้าเลยเว้ย โอ้ มายืนโชว์ฟันอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็คืออะไรวะ อะไรอ่ะ ต้องมาคลิกค้างอะไรวะมันคืออะไรเนี่ย click and hold ว่าทำไมต้องกดไปวะ ไม่เข้าใจอะไรเนี่ยตอนนี้ผ่านมาตีสามแล้วเหรอ ไวจุงมันไม่คิดจะมาหาแล้วซะหน่อยนะครับอุ้ย <laughs> ตกใจหน้าเอาโอ้หายไปตัวเดียวอยู่ติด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 แน่เป็นเพลงติดติด โอ้ย ใครๆก็บอกให้เล่นเกมนี้เกมนี้ ไอ้คนดูเนี่ยมันมีความสุขเหลือเกินมันดูจอเล็กนะดีเสียงเบาๆแล้วก็รอตอนผีมันออกมาฮวกเนี่ย โอ้ยอะไรไอ้นี่ขึ้นใหม่แกกดกด จึบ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  ผมได้ยินเสียงแปลกๆเอ้ยมันหาย เดี๋ยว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  ไอตัวสีฟ้าเวลาหิวมันหายไปแล้วมันหายไปไหน เอ้ย โอ้ กูเราไม่ชอบ โอ้ยเดี๋ยวไอตัวเป็ดก็หายไปอีกแล้วไอตัวเป็ดเหลือง โดนัลด์ดัก โดนัลด์ดักกูไปไหน โอ้ กังวล แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้ต้องมากดโอ้ยกดโอ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนใครอยู่ในท่อ ใครอยู่ในท่อ กูได้ยินนะเว้ย ใคร เมื่อกี้เหมือนเสียงอะไรกุกกักกุกกักจริงๆนะเว้ย อย่าโผล่มานะ โผล่มานี่กูเตะอู้หูต้องใส่หมวกใช่ไหม โอ้ เอาชะแวบชะแวบ ไปยัง เอาไปแล้วเว้ย แง่ อู้หูมีอีกตัวหนึ่งแล้วนี่อะไรกันเนี่ย ต้องมาไขลานเหรอไขลานเอาไขลานเอ้ยชืบอู้หู เต็มหน้าเต็มหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ ไปแล้วเว้ย โอ้เอาลานจะหมดลานจะหมดอะไรไม่รู้ฮะแต่มันให้ไข่ก็ต้องไข่อู้แล้วนั่นตัวเหี้ยอะไรอีกล่ะไอ้เหี้ยเป็ดโอ้ไอ้เป็ด ไอ้เป็ด เห็ดปีโอ้ยถือเค้กวันเกิดจะเอามา happy birthday กูเดี๋ยวนะ ไปยังลูก อยากเอาไข่ลานก่อนแป๊บ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า โอ้ย เดี๋ยวเอาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะหมดโอ้ย นั่นมาถือเค้กวันเกิดอะไรเนี่ย จะใครจะมาเกิดวันนี้วะเฮ้ย โอ้ย เครียดไม่เหงื่อไหลใครย้อยลงไปที่ร่องตูดหมดเลยครับตอนนี้นั่งเกร็ง เฮ้ยคือตรงๆนะเว้ยแม่งกลัวครับไอ้เหี้ยภาคภาคแล้วแม่งอ๋อ วู้ เย้ วู้ตั้งแต่ภาคแล้วแล้วผมรู้สึกเครียด เครียดแต่ก็ต้องเล่น <laughs> มันเป็นความสนุกที่แบบพิลึก นะมันรู้สึกกดดันวันที่สองแล้วเว้ยไอ้เหี้ยนี่โทรมาอีกแก จะมาคอวอยอยไหมเนี่ย คอเซ็นเตอร์แบบใหม่เริ่มเข้าใจในส่วนหนึ่งนะคือเวลามันโผล่มาปั๊บเราต้องใส่หน้ากากแหวบ แห่ปลอม <laughs> ประมาณว่ากูปลอมตัวเป็นมันใช่ไหมเอออ่าประมาณว่าแบบเราเนียนนะเราเนียนใครยังไม่ดูภาคที่แล้วกลับไปดูด้วยนะแช่งแช่ง ใครไม่ดูนี่ขอให้เฟดดี้มันไปหาถึงบ้านเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยลานจะหมดแล้วมันห้องนี้มันมีตุ๊กตาเยอะจังวะ นี่ตุ๊กตาเป็ดด้วยจากภาคแล้วนะฮะ Let's eat ไอตัวเป็ดเหลืองแต่ภาคนี้ไม่ใช่เป็ดเหลืองว่ะ ภาคนี้เป็นคล้ายๆกุ๊กไก่น่ารักกว่าเดิมห้องนี้นี่อะไรเนี่ยมีแต่ของขวัญโอ้ แต่ละห้องนี้แบบอืมไม่ค่อยจะน่าดูเท่าไหร่ น่าดูน่าดูรู้สึกว่าภาคนี้จะไอระบบ flashlight ไฟฉายนี่มันจะ เออมีให้แบตเตอรี่ให้มากขึ้นนะ ไม่เหมือนภาคแล้วนี่แบบโอ้ย ปิดประตูทีนี่ แทบชัก เมโจ เอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมันเด็ก เฮ้ย โอ้ เอาไข่ซะหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงเด็กครับมันพูดว่า hello เอาเฮ้ยกดไฟไม่ได้เฮ้ย คุณผู้ชมเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้ โอ้โห ไอ้ ไอ้ แล้วมึงมาเต้นระบำพ่อมึงเอาเลอใส่กูอีก สองแสน subscribe กูขอซับน้ำตาแทนได้ไหม ต้องมาเริ่มใหม่กูรู้เลยกูรู้เลยว่าไอ้กล่องนรกแตกนี่มันต้องไขลาน ทีนี้กูรู้เลยเจออีเด็กหน้าขาวเข้าไปโอ้โห ผมนี่สิวแทบแตก <laughs> รุนแรงมากสิวแทบแตก ไอ้ อะกูไข่มันกูรอไข่มันอ่ะกูรอไข่เลยเอ้า มาแล้วเหมือนมันพุ่งมาเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าไอ้หมวกนรกนี่มันกันไม่อยู่ด้วยฮะทะลุหมวกเลยอุตส่าห์ไม่ซ้อนสามมานะปิดไฟใส่หมวกเกี่ยว <laughs> เกี่ยวอะไรกัน เกี่ยวอะไรกันไม่ซ้อนสามวะนี่ผมเกรงจนมันคันขึ้นมาเลยฮะ มันรู้สึกกดดันจนเหงื่อมันไหลอ่ะเข้าใจปะแล้วคืออากาศมันแห้ง แม่งคันเหี้ยคันไปถึงง่ามไข่เลยครับโอ้ยเห็นภาพเลยไหมโอ้นี่อีกละตุ๊กตาในห้องนี้ก็เออ มีเยอะก็ไม่ช่วยกันไขเลย ห้องสำหรับเด็กโอ้มีเห็นเอ้ยเฮียเด็กเฮียนี่มาอีกแล้ว เสียง เสียงไอ้เฮียเด็กเฮียเมื่อกี้มาอีกแล้ว เฮลโหลพ้อง ใจก็ไม่ได้อยากจะหยาบอะนะ แต่ใครมาเล่นเกมแบบนี้แล้วมึงโอ้ผีน่ากลัวจังเลยครับโอ้ผีมีโอ้ยมีโอ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้ว มันก็คงไม่ใช่ <laughs> แม่งพุ่งมาแบบเมื่อกี้นี่ขี้กูแทบลาดไอ้ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียง ตัวอะไรอยู่ในท่อฮะ ไอ้เหี้ยเด็กดอกแม่งเห็นโหลเห็นโหลอยู่นั่นแหละ มึงจะเอาสักกี่โหลไอ้สัตว์โหลนึงมีสิบสองอัน ให้พ่องดิ โอ้ย ใครวะเนี่ย เอ้ย แล้วนี่ <laughs> ไอ้นี่มาไงเนี่ย กูใส่หมวกรอเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว หมาป่าหมาป่าแดงแรงฤทธิ์เอาไปไหนแล้ว อีเด็กดอกอีเด็กดอกนี่มันเป็นไข่วะเดี๋ยวก่อนไข่ลานแป๊บนะครับ เอ้า บอลลูนเอามายืนขำ เอายังไม่หยุดขำ ยังไม่หยุดขำ ขำทำไมวะ เอ้า โอ้ Game over พ่อมึงสิ ดีออกเอ้ยสองแสน subscribe ขอไปซับน้ำตากันได้ไหม กูไม่น่าคิดแผลงๆเล่นเกมเหี้ยนี่เลย โอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องขอจบการเล่น Five Nights at Freddy's สอง นะฮะกับคำเอ่อสองแสน Subscribe ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามนะจริงๆ มาถึงปัจจุบันตั้งแต่ต้นเลย ผมไม่คิดว่าผมจะมีวันนี้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสำหรับ Five Nights at Freddy's สอง นะถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมไลค์คลิปนี้นะฮะไลค์เลย ชอบไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆหัวใจวายกันฮะ นะครับ ถ้าไลค์เยอะอะไรอย่างนี้นะถ้าผมว่างนะจะกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งโอเคนะ ถ้าผมว่างผมจะกลับมาเล่นอีกทีนะฮะหลัง Far Cry แน่นอนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงปัจจุบันนะครับบ๊ายบายจ้า หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับกดข้างล่างนี้เลย
This tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my parody?